อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนมาพบกันอีกแล้วคลิปนี้เจอกันทุกวี่ทุกวันกับทรงผมที่ไม่เหมือนเดิมสักครั้งนะฮะเนื่องจากช่วงนี้ว่าเรากำลัง in the face Thailand มากเลยนะคะเราต้อง strong strong ว่าวันนี้มาพูดถึงเรื่องอะไรโลชั่นอีกเหรอเธอฉันจะพูดช่วงนี้โลชั่นเดี๋ยวคลิปแต่งหน้ารอก่อน คลิปแต่งหน้าต้องรอไปก่อนเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากหลังจากที่รีวิวไปเคยจำได้ไหมอีตัว อี โอโมพาร์อะอีเคยรีวิวสบู่ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็รีวิวโลชั่นแล้วคือจริงๆมันเป็นสินค้าที่มันขายแบบขายดีมาก มากแบบมาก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 มันจะมันจนเกิดว่ามันมีของปลอมเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วคนก็แบบพี่อาร์มาไหนคือของปลอมไหนของจริงหนูจะสั่งที่ไหนวะแม่งเดี๋ยวก็มีแบบ คือของจริงอ่ะหนูต้องจำชื่อไว้เลยนะคะว่าของจริงมันคือ Omo White Plus นะหนูไม่ใช่ไปซื้อแฟบนะคะหนูต้องซื้อ โอโมมันเป็นโลชั่นอันนี้มันจะมีแบบที่ชื่อแบบคล้ายเคียงกันมีสบู่ของปลอมอะไรอย่างเงี้ยอย่าเห็นแก่ของถูกไงเพราะถ้าเกิดของจริงเนี่ยโลชั่นอ่ะมันสามร้อยห้าสิบแต่สบู่ห้าสิบบาทถ้ามันถูกกว่านั้นเนี่ยคิดก่อน แล้วคือเราเราซื้อเนี่ยเราก็ต้องดูกับตัวแทนเข้าใจไหมคะอย่างวันนี้เนี่ยตัวนี้เลย โลชั่นที่พี่ใช้พี่จะมาสอนดูเลยว่าโลชั่นตัวนี้เนี่ยเราจะต้องดูยังไงเวลาเราไปซื้อใช่ไหมคะสมมติว่าวางขายอยู่อย่างเงี้ยไปวางขายตามตะลงตลาดอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าไหนของปลอมของจริงของจริงของปลอมเราก็ต้องมาสแกนกรรมกันนิดนึงค่ะคืออ่ะถ้าเกิดของจริงอย่างแรกเราดูดูกล่องก่อนดูชื่อมันก่อนเห็นไหมมันชื่อว่าอะไรคะ Omo White Plus อ่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนี่คือจุดแรกเราจะดู Omo White Plus ชื่อนี้นะไม่ใช่ Omo แบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางอันมันจะใช้แบบชื่อคล้ายๆกันมันจะแบบจูโม่จูมงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วหนูต้องโอโม่นะคะเสร็จปุ๊บต่อมาเราจะไปดูที่ตัวไหนนี่มันจะมีสติกเกอร์กันปลอมสีชมพูอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะมีแปะอันเนี้ยอ่าแล้วมันก็จะเป็นรูปเหมือนแบบ เป็นรูปอีเนี้ยเอ้ย <laughs> เป็นรูปอีอีสโนไวท์เนี่ยอยู่ตรงนี้นึกออกใช่ไหมอ่ามันจะเป็นรูปสโนไวท์ตัวนี้อยู่เห็นไหมเห็นไหมเออถ้าเกิดมองไปแบบแวบๆจะเห็นแล้วก็ตัวกล่องนะคะมันจะเป็นโฮโลแกรมโฮโลแกรมงงงงโฮโลแกรมคืออะไรมันจะเป็นเหมือนอีสติกเกอร์ที่หมายไหมมันจะมีการสะท้อนไฟเกิดขึ้นแบบวิบวับวับวิบวับฟึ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 บจะเห็นไหมไวไปไหมอ๋อมันจะยิบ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 เหมือนเหมือนแบบเป็นลายเรียกว่าไงเหมือนสะท้อนแบบยิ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 บนะคะอ่ะนี่คือจุดที่เราดูกับกล่องนะทีนี้บางทีเราจะดูแต่กล่องก็ไม่ได้ค่ะเพราะกล่องบางทีตัวปลอมนี่มันจะแบบเนียนมากอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเฮ้ยไม่แน่ใจเราต้องมาดูข้างในของมันค่ะกับเจ้าตัวนี้เรามาดูข้างในปุ๊บนะอย่างที่เราดูปุ๊บนี่คือตัวขวดของมันถูกไหมอ่ะเช็คชงเช็คชื่ออะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บทีนี้ค่ะจุดสังเกตง่ายๆเลยข้างหลังค่ะมันจะมีตัวนูนเห็นไหมมันจะเขียนว่า Fern Snow ตัวนี้ตัวนี้นี่เห็นไหม Fern Snow Fern Snow อ่า Fern Snow พิมพ์ตรงนี้ตรงนูนเลยต้องมีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดตัวเขาตัวนี้มันจะแบบว่าโอ้โหสบายใจแน่นอนแล้วที่สำคัญคือเราสามารถซื้อกับตัวแทนได้ตัวแทนต้องมีรหัสนึกออกใช่ไหมเพราะว่าตัวแทนมีเยอะแล้วตัวแทนปลอมก็มีนึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อกับตัวแทนที่มีรหัสถ้าเราไม่รู้เราก็เช็คเอานึกออกใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเราก็พอจริงๆเราก็ลองถามก็ได้ค่ะถามเจ้าของเขาดูเพราะบางอยากให้แบบได้ใช้ของจริงเพราะของจริงมันดีจริงๆมันใช้แล้วมันก็ขาวแล้วมันก็วิ้งจริงๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดของปลอมเราไปใช้แล้วไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดของจริงคุณภาพมันดีแน่นอนแล้วมันถูกมากเพราะฉะนั้นเราก็ไปนี้นะคะก็มาสอนดูแล้วว่าเฮ้ยอันไหนจริงอันไหนปลอมอะไรใช้ยังไงดูยังไงนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากขาวก็บอกแล้วให้ใช้คู่กันเลยค่ะกับตัวสบู่กับตัวไอเนี้ย นะ ไปหาซื้อมาพี่ว่าหาซื้อไม่ยากแล้วนะคะแล้วอย่าไปซื้อของปลอมนะคะซื้อของปลอมแล้วมาบอกไม่ดีมาโทษฉันไม่ได้นะคะนี่นี่สอนหมดแล้วนะ จ้าไปแล้วบ๊ายบาย โอโมพาร์ทเออไม่ใช่โอโมไวท์พาร์ท